สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเขียวนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คือตอนนี้นะครับทุกคนเป็นช่วงเทศกาลเทศกาลสงกรานต์ทุกคน ซึ่งมีคนกลับบ้านเยอะมากๆทุกคน แต่ว่าตอนนี้มีหนุ่มลาวทุกคนออกมาแจ้งเตือนนะครับ ให้ระวังเวลาไปหมอชิตนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแก๊งมิจฉาชีพนะครับทุกคนปลอมตัวเป็นคนขับแท็กซี่นะครับ เพื่อที่จะมา หลอกเงินนะครับ จากผู้โดยสาร โดยเฉพาะคนลาวคนบ้านคนลาวด้วยของเรานี่แหละนะครับ ทุกคนเพราะว่า คนลาวบางคนมาไทยอาจจะไม่เคยเจอนะครับเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งมันก็ไม่เคยเกิดนะครับ ทุกคน แต่ว่าครั้งเนี้ย มันมีหนุ่มลาวออกมาแจ้งเตือนบอกว่าให้ระวังตัว โดยเฉพาะอยู่ทางข้างนอกของหมอชิตสองทุกคน มันจะมี ไม่ทราบว่าเป็นแท็กซี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าเป็นแท็กซี่เถื่อนนะครับทุกคนอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าที่ทราบก็คือมันหลอกเอาเงินนะครับ ทุกคน ตอนคุยกันตอนตกลงกันนะครับ ว่าเท่านั้นเท่านี้นะครับ ทุกคนแต่พอขึ้นรถแล้วขู่เราเอามีดมาจี้เราทุกคน เพื่อให้เราเนี่ยจ่าย เงินนะครับ ให้ ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้นะครับ ทุกคนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบ น่ากลัวมากๆให้ระวังเอานะครับ ทุกคนเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องจ่ายให้มันถึง แปดพัน หนึ่งหมื่น บาทอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนถ้าไม่ให้มันก็จะมันจะขู่เรานะครับ ทุกคน เขียวแนะนำว่านะครับ ให้ทุกคนเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอไว้เลยนะครับ ทุกคนถ้าทุกคนเจอแบบนี้นะ แต่มันก็เสี่ยงอะทุกคนไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้สำหรับถ้าเป็นเขียวเองนะในความคิดของเขียวนะเขียวจะไปแจ้งความเขียวจะแอบถ่ายรูปนะครับ ป้ายทะเบียนรถนะครับ ชื่อมันนะครับที่อยู่ใน ในรถแท็กซี่นั่นแหละมันจะมีนะครับ ทุกคนเวลาขึ้นรถแท็กซี่มันจะมี ป้ายทะเบียนอะไรบอกอยู่ในรถนะนะครับ แอบถ่ายไว้เลยทุกคนถ้ามันขู่เราขนาดนั้นนะครับ ทุกคนเพราะว่าผิดกฎหมายนะครับ ถ้า เราถ่ายไว้เราอัดวิดีโอไว้เนี่ย มันจะเป็นหลักฐานนะครับ ทุกคน มันโดนจับแน่ๆถ้าเรากล้าถ่ายนะครับ เรากล้าทำแบบนั้นนะครับ ทุกคน คือ การทำแบบนี้ เขียวเชื่อว่าไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ว่าอยู่ในหมอชิตนะทุกคน สำหรับ เขียวว่าทุกคนลาวนะที่มาทำงานนะครับ มาขายแรงที่ไทยนะน่าจะเจอกันและก็รู้กันดีนะครับ ในการขึ้นแท็กซี่นะครับ ทุกคน ไม่ว่าแต่ก่อนเนาะมันยังไม่มีแบบว่าแอป เรียกรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Grab ละ Grab Line Man Bolt อะไรพวกนี้แต่ก่อนมันยังไม่มีนะครับ ทุกคน นะครับ หรือว่ามีแต่ว่าทุกคนบางคนเขายังสะดวกที่แบบจะเรียกแท็กซี่ตามถนนอยู่ก็ยังไม่ไม่สะดวกที่จะ เรียกนะครับ เรียกในแอปนะครับ เพราะว่าถ้าเราเรียกในแอปเนี่ย มันจะถูกนะครับมันจะมันจะมีราคาที่มันสมเหตุสมผลมากกว่ากับการเรียกใน ใน กวักมือข้างถนนเนี่ยเพราะว่าในแอปนั้นมันจะตายตัวนะครับถึงมันจะพาเราวนไปทางไหนนะครับไปทางไหนก็ตามจะไกลแค่ไหนนะครับบางคนนะ แท็กซี่คนขับแท็กซี่บางคนเนี่ยมันชอบพาเราวนนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยจ่ายเงินมากขึ้นนะครับคน แต่ว่าถ้าเราเรียกในแอปเนี่ยมันจะ ตายตัวนะครับมันจะไม่มีเก็บเพิ่มมันจะช่างมันนะครับทุกคนถ้ามันจะ พาเราวนไปทางอื่นก็ช่างมันนะครับทุกคนนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของการเรียกในแอปนะครับทุกคน คือ ไม่ใช่แค่ในหมอชิตหรอกนะครับทุกคนที่เดี๋ยวว่าน่าจะโดนอะ ทุกทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยถ้าเรายังเรียกนะครับ เรียกใน กวักมือข้างถนนนะครับตามตามตามโบกรถเนี่ยตามถนนเนี่ย นะครับทุกคน ก็เขียวคิดว่าน่าจะโดนเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับเขียวจะบอกนะครับว่าแต่ก่อนเขียวก็โดนเหมือนกันโดนแท็กซี่เนี่ยมัน พาวนนะครับทุกคนไปไกลๆความจริงมันไม่ได้ไกลเลยนะครับทุกคน มันอยู่ใกล้ๆแต่ว่ามันแบบขับวนนะให้แบบค่าโดยสารมันขึ้นขึ้นขึ้นมิเตอร์นะครับมิเตอร์แท็กซี่มันจะไปไปไปตลอดนะมันจะไล่ไปตลอดนะครับทุกคน มันก็เลยแพงขึ้นนะครับอันนี้ก็ เป็น หัวหมอนะครับเป็นแท็กซี่หัวหมอนะครับทุกคน ก็เวลาทุกคนจะไปไหนอ่ะเขียวว่าให้ทุกคนอ่ะเปิด จี พี เอส ไปเลยนะครับสมมุติว่าเราจะไปอ่า สมมติ ลงหมอชิตปุ๊บเนาะลงหมอชิตปุ๊บเราจะไปรังสิตหรือว่าจะมาไปที่ไหนก็แล้วแต่ทุกคน เราเปิด จี พี เอส ไปเลยนะครับเปิด จี พี เอส ให้มันพาไปเลยว่าจะไปทางไหนนะครับ จี พี เอส มันจะบอกเลยไปทางนี้ง่ายอ่ากี่กิโลเมตรไปทางนั้นกี่กิโลเมตรนะครับทุกคน มันจะบอกมันจะไล่ให้เรานะครับคำนวณให้เราอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบ เอามาเตือนกันทุกคนมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เขาเอามาเตือนแบบนี้ เพราะว่า คือ มัน แค่ค่าแค่ขู่อะทุกคนถึงมันจะไม่ถึงมันจะไม่เอาเงินเราถ้ามันขู่เราอะยังไงถ้าเราแจ้งตำรวจถ้าเรามีหลักฐานอะ มันโดนจับแน่นอนทุกคน นะครับขู่ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับทุกคนเอามีดเอาอะไรมาจี้เราเนี่ยผิดนะครับทุกคน ผิดกฎหมายไทยแน่นอนที่สำคัญนะครับทุกคน ทุกคนต้องมีเอกสารนะครับมีพาสปอร์ตนะครับ ถ้าเราไม่มีพาสปอร์ตแล้วเราไปแจ้งความเนี่ย ตัวเราก็จะโดนไปด้วยนะครับทุกคนไม่มีพาสปอร์ตไม่มีบัตรแรงงานเนี่ย สำคัญนะ ถ้ามีบัตรแรงงานยิ่งดีนะครับทุกคนบัตร เอ็ม โอ ยู หรือว่าขึ้นทะเบียนแรงงานอะไรเนี่ยที่มันถูกต้องตามกฎหมายไทยเนี่ยยิ่งดีเพราะว่ามันกลัวเกี่ยวก็กลัวเนาะแบบแบบเวลาเกิดเกิด เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะถ้าเราไปแจ้งความถึงจะมีหลักฐานก็ช่างเถอะนะถ้าเราไปแจ้งความน่ะยังไงยังไง เขาก็จะถามเราว่ามีพาสปอร์ตไหมนู่นนี่นั่นนะครับดีไม่ดีก็จะสาวไปเรื่องถึงเรื่องอ่า มี เอ็ม โอ ยู มีบัตรแรงงานถูกต้องไหมมาทำงานที่ไทยเออเขาก็จะถามจะ จี้ถามเรานะต่อต่อตำรวจนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบทุกคนต้องรู้เอาไว้นะครับว่า มิจฉาชีพมันเยอะมันมันน่ากลัวนะครับทุกคนที่หมอชิตเนาะตอนนี้อยู่ข้างนอกนะแต่ถ้าอยู่ข้างในเขาบอกว่า มันไม่น่าจะ ไม่ไม่ไม่มีอยู่ข้างในแต่ข้างนอกนะนะครับทุกคนมันจะชอบแบบมาเออคุยกับเราเนี่ยตกลงราคาอย่างดีเลยนะครับแต่พอขึ้นรถจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน โดนเรียกไปแปดเก้าพันทุกคนหมดตัวเลยนะบางคนเนี่ยเอ่อแบบมีเงินหมื่นสมมติมีเงินหมื่นห้ามันเอาไปห้าพันอ่ะทุกคนนะครับ จะกลับบ้านสุดท้ายซวยนะครับทุกคน ก็ฝากทุกคนนะครับระมัดระวังตัวนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะครับทุกคนถ้าใครจะกลับบ้านก็ให้ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับไปกลับบ้านก็ให้มีความสุขไป พักผ่อนนะครับทุกคนทำงานมาทั้งปีเราก็อยากให้ชีวิตเราเนี่ย พักผ่อนมีความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบดีนะครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนเดินทาง อย่างปลอดภัยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เขียวต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเขียวนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ